Alignment คืออะไร เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวครูจะมาคุยให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนละกันนะคะทุกคน Alignment น่ะมันคือการแบบง่ายๆเลยเนาะ เหมือนกับแปลออกมาเลยก็คือการอยู่ในแนว แนวทางหรือว่าการจัดแนวให้ตรงกับอะไรล่ะ Divine Alignment ก็คือตรงกับพลังของความศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าแบบเบื้องบนนั่นเองนะคะ นั่นแหละคือ Divine Alignment เพราะฉะนั้นคลาสเนี้ยจะพาคุณน่ะไปสู่การทำให้คุณน่ะอยู่ในคลื่นพลังงานหรือว่าอยู่ในเส้นทางของ Divine นะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะอยู่ในเส้นทางของ Alignment น่ะ มันจะต้องมีอะไรประกอบกันบ้างนะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของพลังงานของตัวเอง อันที่สองคือความคิดหรือว่า mind ของเรา อันที่สามคือความรู้สึกนะคะ feeling การกระทำ แล้วก็จิตวิญญาณหรือว่า spiritual เนี่ย ห้าอย่างเนี่ยทุกคน เรื่องของพลังงานเนาะ เรื่องของความคิด เรื่องของความรู้สึก แล้วก็เรื่องของการกระทำ แล้วก็เรื่อง spiritual เจ็ด อ่า ห้าอย่างนะคะ ห้าอย่างเนี้ย เวลาที่เขาอยู่ในทิศทางเดียวกันน่ะ นั่นแหละคือการที่แบบเรากำลัง alignment alignment เพื่ออะไรคะ เดินไปด้วยกันไปยังจุดหมายเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าครูยกตัวอย่างเนาะ การ align อ่ะ มันคืออะไร ครูยกตัวอย่างว่าเหมือนรถยนต์ใช่ไหมทุกคน มีสี่ล้อ ถ้ารถคันนี้สมมุติว่ายางอ่ะ ล้อหนึ่งนะ มีปัญหา อาจจะแบบ อะ ยางโดนแบบตะปูตำยางรั่วยางแบนอย่างเงี้ย หรือว่ายางระเบิดเงี้ย รถน่ะ สามารถจะเคลื่อนตัวไปได้ไหมล่ะ ไม่ได้ถูกไหมคะ เพียงแค่ล้อเดียวเองนะ ที่มีปัญหาอาจจะไปได้นะ แต่มันยาก มันเหนื่อย มันก็ทำให้แบบการเคลื่อนตัวของล้อรถน่ะ มันไปได้ แต่มันก็มีความปัญหา มันแบบไปได้ช้า ไปลำบาก เผลอๆนะ ไปไม่ได้เลย ต้องหยุด ต้องจอด แล้วจะ จะต้องซ่อมก่อน นี่คือเรื่องของ alignment นะคะ ทีนี้เนี่ย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลำพวก บลูทูธน่ะ ทุกคนนะคะ บลูทูธเนี่ย เวลาที่เราอะจูนคลื่น ใช่ไหมคะ การ alignment คือแบบเราจูนคลื่น จูนคลื่นแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าคลื่นมันไม่ตรงอะ มันก็จะไม่จูนกับอีกเครื่องหนึ่ง แต่ถ้าคลื่นตรง คลื่นนั้นน่ะ มันจะจูนเฉพาะตัวที่ตรงกัน ที่จูนตรงกัน แล้วมันก็จะแบบ connect ถูกไหม อันนี้แหละชัดเจนมาก นี่คือ alignment นะคะ